สวัสดีครับ พบกับช่องเป้งจิรายุจับบางนะครับ เรื่องแมนยูดูกับเป้งแหมพูดคำนี้ก็อาจจะละอายใจนิดนึง <laughs> เพราะว่าช่วงหลังเนี่ยขาดความสม่ำเสมอนะครับ เนื่องจากงานเข้ามาค่อนข้างจะแน่นเลย เมื่อวานก็มีดนตรีงานเลี้ยงนะครับ ปาร์ตี้ส่วนตัวก็ต้องรับแหละ เพราะว่าเขาเป็นเจ้าของร้านที่ผมเล่นอยู่นะ แล้วก็น่ารักกับผมมากๆเลยนะครับอ่ะว่ากันที่เรื่องของ manchesterunited นะครับ ตามหน้าปกเนี่ยต้องรอพูดคุยกันก่อนเนาะ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยก่อนจะไปตามเรื่องของหน้าปกเนี่ยก็ต้องสรุปเหตุการณ์ที่ผ่านมาก่อนนะครับ ซึ่งผมไม่ได้มีเวลาที่จะ อัดวิดีโอในตอนนั้นเลยนะครับ คือพอเสร็จงานอีกทีเนี่ย คือมันก็ช้าไปแล้ว กว่าจะตัดกว่าจะอะไรก็ดูดูแล้วไม่น่าจะมันน่าจะแห้งไปแล้วนะครับ ก็คือไม่ว่าจะตอนที่ได้ไบรอัน เอมเบอร์โมนะครับ ก็ตอนที่ตัวเองเนี่ยอยู่บนเวทียาวๆนะครับ แล้วก็เรื่องของมาคัส แรชฟอร์ดนะ เมื่อวานก็ติดงานปาร์ตี้ของลูกค้าอีกนะครับ ก็คือเรียกว่าออกจากบ้านทีไรนะครับ ข่าวดีมาตลอดนะครับ ความคืบหน้ามาตลอดนะครับ ไอตอนอยู่บ้านรอนั่งทำวิดีโอเนี่ยประเด็นไม่ค่อยมาครับ พูดวนอยู่เรื่องเดิมมาไม่รู้กี่สัปดาห์เนาะ <laughs> สำหรับแฟนๆแมนยูโดยเฉพาะคนที่ทำคอนเทนต์เกี่ยวกับแมนยูด้วยนะครับ วันนี้อยู่ในห้องลูกชายนะครับมีเรียกว่าต้อง move ไปหลายที่ในการทำคอนเทนต์นะครับอาจจะไปอัดที่สวนสาธารณะก็ได้นะครับทำได้ทุกที่เนาะแต่ว่าเวลางานเนี่ยอยู่บนเวทีมันทำไม่ได้จริงๆใช่ป่ะร้องเพลงอยู่อยู่ที่เอาวิดีโอมาอัดเอ้ยแจ็คสันเอ่อแมนยูสนใจแจ็คสันเอมเบอร์โมมาแล้วมันคงทำไม่ได้เนาะสมหวังแม้ว่าจะสุขสมหวังกันไม่สุดแต่ก็ถือว่าได้ save ค่าเหนื่อยไปร่วม สามแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์นะครับสมหวังแรกก็คือเอ่อทางเอมเบอร์โมเนี่ยนะครับก็ปิดดีลได้ตามคาดนะครับผมว่าก็น่าจะเป็นดีลคล้ายๆกับยื่นคำขาดครั้งสุดท้ายแหละนะครับว่าถ้า หกสิบห้า สุดท้ายในการเหนียวไปอีกนะครับบวกไปอีกหนึ่งล้านปอนด์ก็เป็นเจ็ดสิบเอ็ดล้านปอนด์รวมๆเนาะให้ขนาดนี้ถ้ายังไม่มาเนี่ยผมว่านักเตะก็จะต้องเล่นตุกติกละอาจจะไม่ถึงกับกวนเหมือนกรณีที่ฟาบิโอโกนตราวนะครับหรือว่า ทางโยเคเรสเนี่ยทำกับ Sporting Lisbon หรอกคงจะไม่ถึงขนาดนั้นนะเชื่อว่าเอมเบอร์โมไม่เป็นคนแบบนั้นแต่ก็คงมีการส่งสัญญาณที่มีคลาสกว่านี้นะครับแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยมันก็เป็นดีลครั้งสุดท้ายแล้วก็จบลงทันทีจริงๆนะครับแล้วก็สามารถรวบตัวเอมเบอร์โมเนี่ยนะครับเหมือนจับเลยเนาะไปร่วมทีมทัวร์อเมริกาได้ด้วยนะครับถือว่าทันเวลาตามข่าวที่คาดการณ์กันเอาไว้ก่อนหน้านี้นะครับส่วนหลังเกมที่ Strawberry Arena ช่างมันเนาะเพิ่งจะเริ่มซีซั่นนะครับยังไงก็แล้วแต่นะครับ pre-season เนี่ยผมมองว่ามันจะเละเทะแค่ไหนก็ได้นะครับแบบสภาพดูไม่น่าดูชมอ่ะคือแบบเป็นอย่างนี้ไปตลอดก็ได้เอาจริงๆผมรอตัดสินใจตอนเดียวเลยตอนที่เกมพรีเมียร์ลีกมันเริ่มมาสักห้าเกมแรกเนี่ยเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับณตอนนี้เนี่ย นักเตะกลับมารวมตัวกันจากการพักผ่อนนะเพื่อนร่วมทีมใหม่เจอกับ ตัวกำลังหลักเก่านะครับแล้วก็โดนแซ่ซ้องสรรเสริญทั่วเลยนะฮะทั้งรัสมุสฮอยลุนแล้วก็ดิโอโกดาโลที่ต่อให้ตบตีแล้วก็ไม่ดีขึ้นนะฮะอ่ะก็ถือว่า ดีลเนี่ยเรียบร้อยแล้วนะครับส่วน มาคัส แรชฟอร์ดก็ย้ายไปอยู่กับบาร์เซโลนาสมใจนะครับภาพเพิ่มเนี่ยโอ้โหเต็มไปหมดนะครับที่เป็น เอ ไอ generate เป็นเจ้าตัวสวมเสื้อบาร์เซโลนานะครับฟาบริซิโอ โรมาโน่เนี่ยโพสต์ข่าวของเจ้าตัวเนี่ยผมว่าขยี้ไปประมาณ สี่ถึงห้า โพสต์ได้มั้งนะครับก็มีการขยับอัปเดตนะในเรื่องต่างๆมาเนี่ยครับอย่างเช่นบอกว่าฮันซี่ฟลิกเนี่ยหรือ approve นะครับต้องการที่จะได้ตัว Rashford คืออาจจะไม่ถึงก็ต้องการตัวแต่ว่า approve ก็คืออาจถ้าทีมซื้อขายจะเอามาได้คนนี้เอามาได้นะครับตั้งแต่เดือนมกราคมที่ผ่านมาแล้วแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยก็เพิ่งจะได้เส้นทางมาบรรจบกันในรอบนี้นะครับซึ่งก็มีรายงานว่า Rashford เนี่ยยอมลดค่าเหนื่อยเป็นจำนวนไม่น้อยเลยนะครับเพื่อให้ได้ย้ายไปเล่นกับบาร์เซโลนาแหมมีภาพว่าลงเล่นร่วมกับลามินยามาลด้วยนะจินตนาการล่วงหน้านะครับมีการนำค่าพลังไปเปรียบเทียบกับนิโก้วิลเลียมส์จริงๆอย่าไปเทียบกันเลยนะครับเพราะว่าในเมื่อบาร์ซ่าคว้าตัวไม่ได้นะครับก็เป็นแรชฟอร์ดไปแล้วกันเอาเป็นว่าทั้งไม่ตามเชียร์นะครับแล้วก็ไม่อวยพรนะครับแล้วก็ไม่ตามแช่งนะครับอยู่ในสถานะเป็นศูนย์นะครับคงที่ไม่ได้รู้สึกอะไรว่าจะต้องตามดูแต่ก็ไม่รู้สึกอะไรว่าจะต้องไปยินดีด้วยถ้าเกิดว่าทำผลงานได้ดีนะครับเพราะว่าจะมีคอมเมนต์นะครับส่วนหนึ่งที่ต้องตั้งคำถามมาอยู่แล้วว่า ถ้าแรชฟอร์ดไปแล้วเล่นดีล่ะประสบความสำเร็จกับบาร์ซ่าล่ะต้องโทษใครโทษโค้ชไหมนะครับคือโทษโค้ชคงโทษไม่ได้ครับเพราะว่าการที่คุณไปอยู่กับวิลล่านะครับกับคนที่ก็อ้าแขนรับคุณการที่คุณไปอยู่กับฮันซี่ฟลิกอยู่กับบาร์เซโลนานะครับมันอาจจะเป็นจุดเปลี่ยนสุดท้ายของชีวิตคุณของอาชีพคุณอายุ ยี่สิบเจ็ด ถ้าคุณยังทำตัวงอแงเหมือนตอนอยู่กับแมนยูนะครับมันก็เป็นไปได้ว่าคุณก็น่าจะไม่มีที่ไปแล้วนะครับก็อาจจะต้องลดระดับไปเล่นกับลีกที่มันมีคุณภาพต่ำกว่านี้นะครับก็คงจะเป็นอย่างนั้นนะครับถ้าเอาดีไม่ได้แบบนี้ก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้วอะนะครับฉะนั้นเนี่ยฮันซี่ฟลิกเขาก็คงเห็นถึงความสามารถนะครับที่ว่าอาจจะทำอะไรบางอย่างได้นะครับแล้วก็คงจะสามารถที่จะปลุกปั้นได้คิดว่าเอาอยู่เกมในสเปนเนี่ยนะครับแรชฟอร์ดน่าจะเล่นได้สบายอะไรประมาณนั้นนะครับก็คือด้วย attitude เนี่ยทำให้ผมรู้สึกว่าผมไม่อยากเชียร์นักเตะคนนี้นะครับแต่ด้วยความรู้สึกที่เราเองก็โตแล้วนะครับก็คงจะไม่นั่งไปตาม แช่งตามให้แบบขอให้ชีวิตการค้าแข้งของเขามันไม่โอเคนะครับแล้วก็คงไม่โทษอโมริมไม่โทษเทนฮากนะครับที่ว่าทำไมตอนอยู่กับแมนยูถึงเล่นได้ไม่ดีนั่นเพราะเด็กมันเอิดเกินไปนะครับเด็กมันอยู่กับใครนะครับมันก็มีวิธีการปรับตัวกับคนแบบนั้นแต่ถามว่าถ้าคุณบอกว่าโค้ชนะฮะ ทำไมไม่มีวิธีการปรับตัวให้แรชฟอร์ดเคารพคุณล่ะก็ถ้าคุณสร้างความไม่เคารพก่อนสักขนาดนั้นแล้วไปง้อไปโอนะครับคนข้างหลังคุณอีก สิบยี่สิบ คนเด็กใน academy เห็นเรื่องราวแบบนี้เข้าเขาจะนับถือคุณไหมครับยังไงคุณก็ต้องใหญ่สุดในห้องแต่งตัวไว้ก่อนนะครับนี่คือกลยุทธ์ในการปกครองหรือว่าดูแลทีมใช้คำว่าปกครองมันอาจจะดูเผด็จการเกินไปแต่ว่านี่คือทีมครับนี่คือทีมฟุตบอลนี่คือสิ่งที่ทุกคนต้องอยู่กันอย่างเสมอภาคแม้ว่าคุณจะเป็นตัวจริงตัวสำรองหรือว่าเป็นเด็กก็ตามนะครับอ่ะก็เป็นเรื่องของ สิ่งที่เพิ่งจะเกิดขึ้นแต่ก็กลายเป็นอดีตไปแล้วนะครับเรื่องของเอมเบอร์โมก็กลายเป็นอดีตไปแล้วเรื่องว่าที่จะย้ายมาแล้วจะทำผลงานได้ดีแค่ไหนอย่างไรนะครับมันก็วิเคราะห์ไปตั้งแต่ที่ แมนยูเนี่ยให้ความสนใจและก็มีมีการยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการก็มีการวิเคราะห์ไปเต็มไปหมดแล้วนะครับฉะนั้นเนี่ยก็คงไม่มีอะไรที่ต้องพูดถึงอีกนะครับสำหรับสองกรณีนี้นะครับก็ต้องมาพูดถึงเรื่องที่อาจจะต้องตามมาในอนาคตนะครับนั่นก็คือศูนย์หน้านะครับที่มีข่าวตั้งแต่ตอนที่ปิดดีลเอมเบอโมได้เลยนะครับโรมาโน่ก็โพสต์นะครับว่าทันทีที่แมนยูปิดดีลเอมเบอโมเนี่ยพวกเขาก็จะต้องหากองหน้าหมายเลขเก้าคนใหม่นะครับที่จะเข้ามาสวมบทบาทนะครับแทนตัวที่มีอยู่ไม่ว่าจะเป็นโจชัวเซิร์กซี่หรือว่าราสมุสฮอยลุนนะครับที่ผลงานยังไม่เข้าเป้าทั้งคู่ก็ต้องย้ำว่าทั้งคู่นะครับเซิร์กซี่ถึงจะดีกว่าแต่ก็ถือว่าผลงานไม่เข้าเป้าเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็เกมอุ่นเครื่องที่เห็นไปแล้วก็คงจะถ้าตัดสินจะเกมเกมเดียวเนี่ยมันก็คงจะพอเห็นได้ว่าราสมุสฮอยลุนก็ยังคงคงเป็นคนเดิมอ่ะยังคงแบบ ลำบากนะครับที่จะยืนหยัดเป็นกองหน้าตัวเป้าแล้วก็ไล่ล่าแต้มไล่ล่าความสำเร็จในระดับที่ manchesterunited เนี่ยกำลังไต่ระดับกำลังพยายามที่ต้องการจะไปถึงนะครับฉะนั้นเนี่ยยังไงก็ต้องมองหากองหน้าคนใหม่ มีข่าวกันมากมายนะครับก่อนหน้านี้แต่ว่าหลักๆเนี่ยนะครับผมว่าเจมี่วาร์ดี้ตัดไปวาร์ดี้ที่จะเอามาเนี่ยผมว่าก็น่าจะเป็นตัวกำลังหมุนเวียนตัวแก้เกมเหมือนกับตอนที่ป๋าเนี่ยเคยยืมตัวเฮนริกลาสันมาในช่วงสั้นๆแล้วก็ก่อประโยชน์ให้กับทีมได้เยอะเลยนะครับคงจะเป็นแนวนั้นแต่ว่าตอนนี้ผมว่ามันมีอยู่แค่สองคนที่มันผ่านหูผ่านตาเรามาเนี่ยก็คือโดมินิก คาลเวิร์ตลูวินแต่เจ็บบ่อยใช่ไหมเราไม่รู้ว่าสภาพร่างกายเขาเนี่ยจะกลับไปสู่จุดเดิมอีกหรือเปล่านะครับอีกคนหนึ่งครับที่น่าพูดถึงก็คือนิโคลัสแจ็กสันนะครับนิโคลัสแจ็กสันเนี่ย ผมเองก็เคยดูฟอร์มตอนที่เขาอยู่กับเชลซีนะครับก็ต้องนับว่าเวลาผมเห็นเขาเล่นเนี่ยผมอดคิดไม่ได้ว่าเขาเป็นปีกนะอดคิดไม่ได้ว่าเขาเป็นปีกเป็น forward สไตล์ที่ถ่างออกริมเส้นนิดๆหรือเปล่าก่อนที่จะมาสวมบทบาทตำแหน่งนี้นะครับแต่ว่าเชลซีไม่ได้มีตัวเลือกอื่นก็เลยต้องจับเอานิโคลัสแจ็กสันเนี่ยเป็นกองหน้าตัวเป้านะครับที่น่าตกใจก็คืออายุแค่ยี่สิบสี่ปียังพัฒนาได้อีกเยอะแต่ที่น่าตกใจยิ่งกว่านั้นนะครับที่น่ากลัวมากกับการต่อรองราคากับสิงห์ สิงโตน้ำเงินครามนะวันนี้พูดไปหายใจไม่ทันไปนะครับก็คือต่อสัญญาไปตอนแรกเนี่ยยอมรับเลยว่าไม่รู้นะฮะไม่รู้มาก่อนเลยว่าแจ็คสันเนี่ยต่อสัญญากับสโมสรไปถึงปีอะไรนะครับด้วยความที่ไม่ใช่แฟนเชลซีแล้วก็อาจจะลืมข่าวบางข่าวที่ผ่านหูผ่านตาไปพอ search ไปดูอีกทีฮะ ปี สองพันสามสิบสาม แม่เจ้าคือต่อยาวอะไรขนาดนั้นครับโอ้โหต่อแบบไม่เห็นเดือนเห็นตะวันเลยนะครับก็อาจจะเป็น ข้อเสนอที่แบบ งดงามดูจะเป็นความแบบมั่นคงทางหน้าที่การงานหรือเปล่านะครับถึงได้ต่อเป็นนานขนาดนั้นปีนี้ สองพันยี่สิบห้า สองพันสามสิบ ก็ห้าปีสามสิบสามก็แปดปีโอ้โหต่ออะไรยาวเหยียดขนาดนั้นนี่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับซึ่งไอการที่สัญญาเหลือเยอะขนาดนี้แหละทำให้เชลซีเนี่ยสามารถเรียกค่าตัวของนักเตะได้สูงมากนะครับบ้างก็ว่ากันว่าอาจจะขูดไปถึงห้าสิบล้านอัพหรือมากกว่านั้นนะครับเอ่อบางทีเนี่ย search ไปเดี๋ยวบอกเจ็ดสิบก็อาจจะเรียกบอกโอ้โหมันจะแพงอะไรเบอร์นั้นนะครับแต่ว่าก็อย่างว่าแหละฮะเขาเป็นตัวจริงมาตลอดนะตอนจนกระทั่งตอนนี้ที่อนาคตทางการค้าแข้งเริ่มไม่แน่นอนนะครับจากการเข้ามาของชูอัลเปโดรนะครับแล้วก็เลียมดีแลบด้วยนะครับดีแลบนี่ drop ลงไปเลยนะครับตั้งแต่ที่ ชูอาเปโดรเนี่ยโชว์ผลงานเด่นในการชิงแชมป์สโมสรโลกนะครับแล้วก็พาเชลซีได้แชมป์โลกด้วยนะครับฉะนั้นเนี่ยอนาคตของแจ็คสันก็เลยไม่แน่นอน แล้วก็ถูกโยงมายัง manchesterunited นะครับที่สำคัญเนี่ยข่าวมันมาจากสื่อระดับ tier ต้นๆทั้งนั้นเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น The Athletic นะครับ บี บี ซี Sky Sports เนี่ยก็เล่นข่าวกันอย่างพร้อมเพรียงฉะนั้นเนี่ย ดูแล้วเนี่ยก็มีความสนใจอยู่จริงแต่ว่าพอได้เอมเบอร์โมมานะครับพอปล่อยแรชฟอร์ดเนี่ยข่าวมันก็แย่งซีนและข่าวของทางแจ็คสันเนี่ยมันก็เงียบลงไปแต่ผมก็อดคิดไม่ได้ครับว่าถ้าคุณมีความสนใจแล้วเนี่ย คุณก็น่าจะพยายามเดินดีลอยู่แหละแล้วก็พยายามที่จะต่อรองราคาให้มันสมเหตุสมผลที่สุดกับเชลซีนะครับเชลซีก็เรียกให้มากที่สุดแมนยูก็ต่อรองให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับแต่ทีนี้ถ้าเป็นแฟนจะถามว่าแล้วแจ็คสันมันมันมีดีอะไรอ่ะคือแบบเราจะไปเอากองหน้าที่เป็นตัวเลือกลำดับสามของเชลซีจริงๆเหรอนะครับอ่ะเดี๋ยวค่อยไปสรุปกันเอาเป็นว่าตลอดทุกฤดูกาลในพรีเมียร์ลีกนะครับที่แจ็คสันเล่นให้กับเชลซีเนี่ยนะครับหกสิบห้านัดยิงไปยี่สิบสี่ประตูแล้วก็อีกสิบแอสซิสต์นะครับก็ถือว่าผลงานที่ใช้ได้เหมือนกันนะที่น่าห่วงนิดก็คือว่ามีถึงสิบเจ็ดใบเหลืองนะครับคือเล่นแบบโอ้โหเสียฟาวเสียใบเหลืองได้ง่ายเหมือนกันนะถ้าดูค่าเฉลี่ยเพราะว่าคุณเป็นผู้เล่นแนวรุกอ่ะคุณไม่น่าจะไปเสียใบเหลืองอะไรเยอะขนาดนั้นนะครับสำหรับการเล่นของนิโคลัสแจ็กสันนะครับนั่นเป็นประเด็นหนึ่งที่ที่แบบอาจจะเป็นข้อเสียหน่อยนะครับอีกหนึ่งข้อเสียเนี่ยนะครับที่เห็นอยู่บ่อยๆก็คือความไม่ค่อยแน่นอนในการเล่นนะครับโดยเฉพาะการจบสกอร์ที่ใช้โอกาสเปลืองนะครับสำหรับแจ็กสันนะฮะก็ ถึงได้บอกไงว่าเอ๊ะเขาเป็นกองหน้าโดยธรรมชาติหรือเปล่าวะนะเขาเป็น striker หรือเปล่านะครับเพราะว่าโดยมากเนี่ยตำแหน่งก็ลงเป็น center forward นะครับแล้วก็จะมีตำแหน่งจุดเล็กๆนะครับสามารถเล่นได้หมดเลยนะครับทั้งมิดฟิลด์ตัวรุกตรงกลางนะครับทางขวาหรือว่าทางซ้ายนะครับแต่ว่าจุดหลักๆใหญ่ๆก็คือตำแหน่งที่เขาลงเล่นบ่อยๆก็คือกองหน้านั่นเองนะครับแต่ว่าวิธีการเล่นวิธีการวิ่งการเลี้ยงบอลนะครับต่างๆเนี่ยผมดูแล้วเขาเหมือนเป็นพวกกึ่งปีกอะหรือเป็นพวกแบบตัวตัวเสริมอะคือเหมือนแบบถ้าเป็นหน้าคู่เออสมมุตินะถ้าเป็นหน้าคู่มีตัวแบบตัวก้าวตัวพิงอยู่นะครับแล้วเขาเป็นตัวที่แบบคอยพุ่งคอยหาช่องยิงเองหรือว่าคอย support ให้เนี่ยผมว่าแจ็คสันน่าจะเป็นการเล่นที่ perfect ของเขามากสำหรับวิธีการเล่นของเขานะครับบางทีก็แหมเป็นศัพท์แบบ vertical striker นะครับก็คือเป็นพวกแบบตัวแนวดิ่งตัวทะลุทะลวงนะครับตัวพุ่งตัววิ่งหาช่องอะไรทำนองนี้นะครับสำหรับแจ็คสันซึ่ง วิธีการเล่นของเขาเนี่ยผมรู้สึกว่าเขาก็มีข้อดีนะข้อเสียเนี่ยพูดไปแล้วมันก็มีอยู่ประมาณนั้นนะครับแต่ว่าข้อดีเนี่ยผมว่ารูปร่างดี รูปร่างแบบ sportsman แบบนักกรีฑานักฟุตบอลสายเร็วสาย speed เลยนะฮะแล้วก็ ครองบอลดีนะ อาอาจจะไม่นับเรื่องของการพิงหันหลังให้กับประตูนะครับแต่ว่าเวลาที่ครองบอลแล้วก็เลี้ยงบอลเนี่ยพูดถึงก็กินแกยากเหมือนกันนะครับแล้วก็วิธีการพลิกบอลนะครับแล้วก็เทคนิคในการเล่นเนี่ยผมว่าถือว่าอยู่อยู่ในระดับที่ดีเลยนะครับแล้วก็การยิงประตูนะครับลูกดีดไซก้อยนี่ก็ถือว่าเป็นลูกที่เจ้าตัวเนี่ยใช้ค่อนข้างบ่อยคือลูกที่เข้าเนี่ย มันก็มันก็แสดงเห็นถึงกลิ่นบางอย่างนะว่าแบบเอ้ยไอ้ลูกที่ยิงเข้าได้เนี่ยดวลเดี่ยวหนึ่งต่อหนึ่งกับประตูเนี่ยถ้าไม่ไม่นับไอ้ลูกที่ไม่เข้านะก็ถือว่ามีเทคนิคในการจบสกอร์มีเทคนิคในการยิงที่ดีอยู่เหมือนกันนะสำหรับแจ็คสันนะครับเพียงแต่ว่านั่นแหละฮะพูดอีกทีมันก็คือเรื่องของความแน่นอนนั่นเองที่ตัวนั้นอาจจะยังมีไม่มากนะครับแต่สิ่งที่เขามีแล้วก็ผมมองว่าสิ่งที่เขามีและนักเตะ manchesterunited ในแดนบนเนี่ยนะครับชุดก่อนหน้านี้ที่ไม่ใช่คุนย่ากับเอมเบอร์โมยังไม่ย้ายมาเนี่ยก็คือการกระชากหนีคู่แข่ง การเลี้ยงผ่านคู่แข่งซึ่งเป็นสิ่งที่แนวรุกของ manchesterunited ยังไม่มีครับสิ่งที่นักเตะนักเตะของ manchesterunited ชุดก่อนหน้านี้ยังไม่มีก็รวมถึงมาคัสแรชฟอร์ดด้วยรวมซานโชเข้าไปด้วยก็ได้ครับรวมการ์นาโชเข้าไปด้วยก็ยังได้นะฮะเพราะว่านักเตะเหล่านี้ พออยู่ในช่วงที่ไม่มั่นใจอยู่ในช่วงที่งัดข้อกับโค้ชปรับตัวกับแท็กติกไม่ได้เนี่ยนะครับคุณนับครั้งอเลฮันโดร การ์นาโช หลบคู่แข่งได้ไหม หลบแบบหลบแล้วกินตัวนะไม่เอาแบบหลบแล้วก็ล็อกกลับมานะหลบแล้วก็แบบแค่แบบนิดเดียวแล้วก็ยังต้องดวลกันอยู่ไม่เอานะเอาแบบหลบขาดหลบแล้วหนีหายไปเลยอ่ะมีไหมไม่มี ซานโชไม่มีแทบไม่เห็นแรชฟอร์ดส่วนใหญ่เลี้ยงติดนะครับฮอยลุนเลิกพูดนะครับฮอยลุนนี่คือแบบ speed ต้นก็หนีกองหลังไม่ได้เทคนิคในการเล่นในการกระชากหนีกองหลังก็แทบจะไม่ได้แสดงให้เห็นเซิร์กซี่เริ่มฉายแววนะครับในช่วงท้ายซีซั่นแต่ก็มาเจ็บไปก่อนก็ทำให้ประสิทธิภาพตรงนี้ของนักเตะ manchesterunited ในแดนบนเนี่ยไม่มีเลย มีแค่อามัดคนเดียวที่เลี้ยงบอลกินตัวได้ดีแต่ว่าเจ้าตัวก็อยู่บริเวณริมเส้นทางขวาแล้วก็แน่นอนครับเล่นสไตล์นี้ตัวเล็กก็ต้องเล่นบ้างเจ็บบ้างนะครับแต่ว่าเจ้าตัวก็ถือว่าได้ลงเล่นยาวอยู่นะก่อนจะเจ็บก็ถือว่าเจ็บนานแต่ก็กลับมาลงเล่นใหม่ได้นะครับฉะนั้นนี่เป็นสิ่งที่แนวรุก manchesterunited เองก็ขาดสิ่งที่ผมกำลังจะบอกก็คือว่าถ้าหวยเนี่ยไปลงที่แจ็คสันจริงๆอาจจะคุยยาวจนถึงวันสุดท้ายของตลาดนักเตะก็ช่างมันครับเพราะว่าก็ต้องยอมอ่ะเพราะว่าค่าตัวมันสูงก็ต้องต่อรองกันหน่อยนะครับแล้วก็เจ้าตัวเล่นในพรีเมียร์ลีกอยู่แล้วนะครับมันก็คงจะ ต้องยอมถ้าเกิดว่าจะมาปรับตัวกับเพื่อนช้าหน่อยอ่ะจริงๆไม่น่าพูดถึงตรงนี้น่าจะตัดไปเดี๋ยวคลิปมันยาวเกิน เอ่อ ที่จะบอกก็คือว่ามันอาจจะต้องเป็นการแปลงเล่นของโค้ชแล้วนะครับคือถ้าโรเบน อโมริมมีความยืดหยุ่นในรายละเอียดบ้างนะครับคือระบบมันอาจจะต้องยืนไว้แบบนั้นนะครับเลิกพูดได้แล้วว่าจะเป็นหลังสี่หลังสามทุกอย่างมันแสดงให้เห็นว่าปัญหามันอยู่ที่ทำไมนักเตะมันไม่ค่อยวิ่ง ทำไมนักเตะมันเหนื่อยมันดูขี้เกียจอย่างรากลึกมาในทุกโค้ชอ่ะผมว่าเรื่องระบบเนี่ยมันไม่เกี่ยวละมันอยู่ที่ทัศนคติแล้วก็วิธีการมากกว่านะครับฉะนั้นเนี่ยไอการแปลงเล่นที่ผมบอกก็คือว่าในรายละเอียดที่คุณเคยมีกองหน้าใน format ของคุณว่ากองหน้าของคุณจะต้องพักบอลได้หันหลังเล่นให้กับประตูได้นะครับแบบวิกเตอร์โยเคเรสมีความแข็งแกร่งนะครับเป็นตัวพักบอลรอจังหวะเพื่อนดึงขึ้นมานะครับในจังหวะโต้กลับเนี่ยสามารถประวิงเวลารอเพื่อนเติมได้เนี่ยคุณอาจจะต้องเปลี่ยนละนะครับอาจจะต้องเปลี่ยนเป็นแนว ตัวพุ่ง เพราะว่าแจ็คสันเป็นตัวพุ่งครับเป็นตัวโต้กลับแล้วก็ลักษณะพุ่งวิ่งสายหาช่องได้ดีไม่ได้สายแบบออกปีกสายมั่วซั่วนะแต่ว่าสายในพื้นที่ในโซนของตัวเองในการที่จะหาพื้นที่ในการทำประตูนะครับซึ่งกองหน้าแบบนี้ถามมีประโยชน์ไหมมีนะครับคนที่พักบอลได้ก็มีประโยชน์แล้วก็หาไม่ง่ายนะตอนนี้ก็หาไม่ง่ายจริงๆแต่ว่าคนที่วิ่งสอดซ้อนหาช่องนะฮะสอดซ้อนกองหลังสอดหาช่องนะครับวิ่งแล้วแบบเอ้ยมองเพื่อนมิดฟิลด์ตัวรุกมองปีกมาข้างหลังจะวิ่งช่องไหนดีเพื่อให้เพื่อนนึกออกว่าเนี่ยทางวิ่งตรงเนี้ยเพื่อนจะต้องจ่ายตรงเนี้ยไอ้ตัวแบบนี้เอาจริงๆก็ไม่ได้มีเยอะนะครับแล้วเลี้ยงลาย ลักษณะการเลี้ยงลายไม่ให้ล้ำหน้าขณะที่พุ่งไปรับบอลเนี่ยแจ็คสันเก่งด้วยนะครับฉะนั้นไอ้เรื่องแบบนี้ผมมองว่าถ้าอโมริมจะยืดหยุ่นในรายละเอียดการเล่นซะหน่อยสมมติว่าดึงใครไม่ได้แล้ววัตกินส์ไม่เอาดีกว่าอายุเยอะแล้วอย่างเงี้ยนะครับเยอเคเรสทุกวันนี้ยังค้างเติ่งอยู่กับสปอร์ติ้งลิสบอนกับอาร์เซนอลยังย้ายกันไม่ลงตัวตกลงกันไม่ได้นะฮะฉะนั้นถ้ามันไม่มีแล้วอะแนวเนี้ยคุณหาไม่ได้แล้วคุณอาจจะต้องเอาตัวเนี้ยนะครับแล้วก็เปลี่ยนรายละเอียดวิธีการตรงนี้จากตัวพักบอลเป็นตัวพุ่งรับบอลตามช่องแทนหรือนะครับใช้เป็นตัวเลี้ยงกินตัวอย่างที่บอกเราขาดตัวเลี้ยงกินตัวตัวกระชากตัวเปิดพื้นที่ตัวเลี้ยงกินตัวเนี่ยมีประโยชน์มากๆนะครับในเกมรุกสมัยใหม่เพราะว่าในแท็กติกของเกมรับที่มันค่อนข้างซับซ้อนแล้วก็แน่นหนาเนี่ยตัวที่จะทำให้เกมรับเนี่ยมันเจอในสิ่งเหนือความคาดหมายหรือทำให้โซนเกมรับของคู่แข่งแตกคือตัวเลี้ยงกินตัวครับ ถ้าคุณมีผู้เล่นที่เลี้ยงกินตัวได้มากกว่าหนึ่งตัวนั้นจะทำโซนแตกและจะเอื้อประโยชน์ให้กับตัวรุกตัวอื่นได้สามารถทำประโยชน์หรือว่าสร้างอันตรายให้กับคู่แข่งได้ฉะนั้นเนี่ยงานของเอมเบอร์โมงานของมาดูสคุนยาจะง่ายขึ้นถ้ามีนิโคลัสแจ็กสันคอยเปิดแผลคอยทำให้วิ่งทำให้โซนของแนวรับคู่แข่งเนี่ยแตกแล้วก็ไม่จำเป็นว่าจะต้อง มุ่งภาระในการทำประตูเป็นกอบเป็นกำที่ตัวเองคนเดียวอาจจะเป็นการยิงเองสร้างโอกาสให้เพื่อนอีกสองคนแล้วก็คนข้างหลังได้ยิงเป็นลักษณะแบบนี้ไปเป็นตัวแจกจ่ายโอกาสเป็นตัวเปิดช่องให้เพื่อนอาจจะต้องเล่นในลักษณะแบบนี้ถ้าเอาแจ็คสันมาจริงๆนะครับอันนี้ก็เป็นการวิเคราะห์ของผมนะส่วนใครจะมองแตกต่างอย่างไรหรือว่ามี choice อื่นมองตัวอื่นยังไงเนี่ยก็ก็แล้วแต่เลยนะครับก็มองกันได้สุดท้ายเนี่ย หลายคนอาจจะตั้งคำถามว่านี่ถึงขนาดต้องมาเอา กองหน้าลำดับสามของทีมอื่นถึงขนาดต้องไปเล็งโรเบิร์ตเอ่อคาเวิร์ดลูวินถึงขนาดต้องไปดูวัตกินส์นะครับวาร์ดี้เหรอนะครับแล้วก็วิพากษ์วิจารณ์กันไปต่างๆนะวิจารณ์ได้ครับแต่ว่าในมุมผมที่ผมอยากจะมองต่างสิ่งนี้คือว่า เมื่อเรากำลังพูดถึงปัญหาอะไรเนี่ยเราก็ต้องย้อนกลับไปที่ต้นตอของปัญหาครับแล้วจะเจอสิ่งที่มัน simple ที่สุดสิ่งที่มันมันง่ายที่สุดแล้วมันเป็นต้นตอที่สุดว่าก็เพราะแบบนี้มันถึงต้องเป็นแบบนี้ นะครับสิ่งนี้ถ้าเราตั้งคำถามว่าแมนยูมาถึงจุดนี้เหรอนะครับก็ใช่เราก็ต้องย้อนกลับไปถึงปัญหาครับย้อนกลับไปต้นตอของปัญหาคืออะไรตกต่ำมานาน ไม่ได้แชมป์ไม่ได้ไปฟุตบอลถ้วยยุโรปนะครับติดเรื่องกฎการเงินเพราะว่าไหนจะค่าเหนื่อยไหนจะ ค่าตัวนักเตะในยุคของเอริก เทนฮากหรือสะสมมาก่อนหน้านี้ทำให้ทีมติดเรื่องของกฎการเงินฉะนั้นเมื่อปัญหาทุกอย่างมันรุมเร้าขนาดนี้นี่คือต้นตอของปัญหาครับเมื่อปัญหาทุกอย่างมันรุมเร้าขนาดนี้อันดับในลีกก็ไม่ได้ทุกอย่างไล่มาละแล้วคุณจะยังยืนอหังการว่าคนที่จะมาอยู่ทีมข้าเนี่ยต้องเป็นกองหน้าเกรด A เท่านั้นต้องเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกระดับที่ฟอร์มยังพีคอยู่ต้องเป็นคนที่มีชื่อเสียงมาจากทีมใหญ่ มันทำได้เหรอครับมันไม่ใช่ยุคนั้นแล้วครับฉะนั้นก็ต้องเมื่อย้อนกลับไปสู่หลักความจริงย้อนกลับไปสู่ต้นตอของปัญหาเราก็ต้องยอมรับความจริงว่าตอนนี้เราก็ไม่ต่างจากทีมกลางตารางอื่นๆที่อาจจะต้องลองมอบโอกาสให้กับนักเตะที่ทีมอื่นไม่ใช้แต่เราเอามาใช้มันอาจจะดีได้ดูก็ลองนึกถึงดูสิครับเคราร์ด ปีเก้อยู่กับแมนยูไม่มีทางได้ลงเพราะยุคนั้นเป็นยุคของภูผาเหล็กหินอย่างเนมันยา วิดิช กับทางริโอเฟอร์ดินานด์ กองเชียร์บาร์ซ่ามีใครพูดไหมว่าต้องไปเอาเศษต้องไปเอาตัวสำรองดาวรุ่งของแมนยูมาทำเป็นตัวหลักนี่เราคือบาร์เซโลนาไหมผมไม่แน่ใจว่ามีใครพูดหรือเปล่าแต่สุดท้ายปีเก้กับบาร์เซโลนาเป็นยังไงบางทีบางคนมันก็ไม่ได้เก่งมันก็ไม่ได้ไปสุดกับบางที่แต่มันอาจจะโด่งดังและดีที่สุดกับบางที่ก็ได้ครับอันนี้ก็เป็นแนวคิดของผมเกี่ยวกับคนที่ตั้งคำถามนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการดึงตัวแจ็คสันมาร่วมทีมนะครับโอเคส่วนคลิปนี้ก็พบกันเพียงเท่านี้นะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ